สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับน้องยูกิเพ็ญผกาที่รักทุกท่าน สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานฝ้ายทอใจ พบกับน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำ นางเอกหมอลำสาวสวยลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ผู้ชื่นชอบและรักในการร้องเพลงหมอลำมาตั้งแต่เด็ก เป็นอีกหนึ่งเพชรเม็ดงามของวงการหมอลำ ชวนทุกคนมาฟังลำซิ่งกันให้สนุก พร้อมกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปณสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย องค์กรมหาชน อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ใกล้อยู่ไกลฝากเป็นกำลังใจให้อีหลายูกิด้วยนะขอรับ จากเพจฮักนะยูกิออกมาโพสต์บอกว่า รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ แม่คือกำลังใจในการใช้ชีวิตในการทำงานของหนู แต่ละวัน บางวันเหนื่อยท้อเหลียวเห็นหน้าแม่ก็เศร้าเมื่อยแล้วละ ประโยคนี้โพสต์มาจาก เฟซบุ๊ก น้องยูกิเพ็ญผกา ยูกิแฟนเพจก็บอกเพียงแต่ว่าสู้ๆนะ พี่ๆแม่ๆเป็นกำลังใจให้ทุกความฝันของหนูเลยละ ก้าวไปด้วยกัน รับความสำเร็จไปด้วยกัน ยูกิเพ็ญผกา จากนั้นยูกิเพ็ญผกาก็ออกมาโพสต์บอกว่า ส่งงาน ตลาดชุมชนวัดกระทุ่มเสือป่าอ่อนนุช แปดสิบหก กทม กรุงเทพมหานคร ขอบคุณผู้จัดและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่ให้โอกาสยูกิเพ็ญผกา และทีมงานยูกิแบรนด์ ยูกิแดนซ์ ได้มามอบความสุขอภิรมย์สำราญในค่ำคืนที่ผ่านมา ขอบคุณรางวัลน้ำใจ และของฝากจากด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ยูกิไหทองคำ งานจบภาพไม่จบยังมีความประทับใจมาฝาก งานโชว์ การฟ้อนรำที่สวยงามอ่อนช้อย แม้ว่ามีเวลาน้อยแต่น้องทำได้ดีเลยทีเดียว ในงานที่ผ่านมา พี่มาร้องน้องมารำ วังบาดาล ฉากตอนยูกิไหทองคำรำบวงสรวงองค์ปู่พญานาค เขาบอกว่าสวยงามมาก ท่านชมหรือยังครับ โพสต์สุขสันต์วันแม่ จากน้องยูกิเพ็ญผกา โพสต์นี้ถึงคุณแม่บอกว่า สุขสันต์วันแม่ รักอีแม่ทุกมื้อนั่นแหละ บ่ขอหยังหลาย ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้แม่มีความสุขในทุกๆวัน อยู่กับอีหล่าไปโดนๆ ขอบคุณแม่ที่เป็นทุกอย่างให้อีหล่ามาโดยตลอด ทุกช่วงชีวิตมีแม่อยู่เคียงข้างเสมอ แม่คือผู้ support คอยบอกคอยสอน บางครั้งอาจจะดื้อไปบ้าง ทำให้แม่เสียใจก็ต้องขอโทษ อีหลาสัญญาว่าสิเป็นลูกที่ดีของแม่ ทำให้แม่สบายใจให้ได้ในวันข้างหน้า รอเบิ่งความสำเร็จของลูกเด้อ สิเฮ็ดให้แม่ภูมิใจให้ได้ อาจสิบ่แม่นลูกที่ดีที่สุด แต่ก็เป็นลูกที่รักแม่มากที่สุดในโลก แม่คือกำลังใจในการใช้ชีวิต ในการทำงานในแต่ละมื้อ หนูบางมื้อก็เมื่อย ท้อ แนมเห็นแม่ก็เซาเมื่อยแล้ว จากหนูยูกิเพ็ญผกาโพสต์ไว้วันแม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะขอรับ มาถึงช่วงของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า ชีวิตของเราทุกคน อยู่ได้ด้วยกำลังใจและความหวัง ทุกเศร้าโศกเสียใจท้อแท้สิ้นหวังในวันนี้ ใช่ว่าทุกสิ่งจะสูญสิ้นไปหมด ชีวิตของเรายังต้องเดินหน้าอีกต่อไป หากวันนี้ไม่รู้จะทำเพื่อใคร ก็ขอให้ทำเพื่อตัวเอง หากวันนี้มองไม่เห็นความรักของใคร ก็ขอให้รักตัวเองให้มากขึ้น หากวันนี้หมดแล้วซึ่งกำลังใจ ขอให้สร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเอง หากวันนี้เหนื่อย ท้อแท้จนไม่มีเรี่ยวแรง ขอให้หยุดพักสักนิด แล้วค่อยเดินทางต่อไป กำลังใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมิน และไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ